แน่นอนครับกับเรื่องของคุณในวันนี้ครับ
ครับ
เออ
ชื่อเรื่องว่าอะไรเอ่ย
ชื่อเรื่องไม่มีชื่อเรื่องครับไม่ได้ขึ้นเป็นไม่ได้ขึ้นเป็นซีรีส์ครับแต่เอ่อประกาศ
เรามีคอนเสิร์ต เรามีคอนเสิร์ตของเรา
เกิด
ประกาศคอนเสิร์ตเดี่ยวครับครั้งแรกครับ
เออ
ครับผมก็คอนเสิร์ตใหญ่ครับ
ศิลปินเต็มตัวเต็ม
ครับ หวังว่าครับหวังว่า ครับก็เป็นเอ่อเป็นคอนเสิร์ตครับผมปีหน้าครับเอ่อมีนาครับวันที่ ยี่สิบสาม มีนาที่ Thunder Dome ครับผม
ชื่อว่าคอนเสิร์ตชื่อว่า
คอนเสิร์ตชื่อว่า Born to เบียว ครับ
เออ
ครับ
Born to เบียว
ครับ
เบียวยังไงครับ
เออมันมันจะไม่เหมือนมันจะไม่เหมือนคำแสลงในในยุค ใช้คำว่ายุคนี้มันจะ
ยุคนี้
ในช่วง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 หนึ่งที่แบบว่าเวลาเราทำอะไรที่มันเวอร์วังอลังการ
ในช่วงหนึ่ง ช่วงหนึ่ง อ่า
แต่ inner เราเชื่อแล้วมันถึงอะไรอย่างเงี้ยคนก็จะบอกว่าเฮ้ย
โอ้ยเบียว
มึงเบียวว่ะอะไรอย่างเงี้ยแล้วหมายถึงว่าเราเออเราได้เล่นซีรีส์แต่ละเรื่องก็จะเป็นแบบ Gifted ที่มีพลังหรือว่าแบ็คลิสที่มันแบบว่าเป็นแก๊งๆเป็นแบบว่ามีความแบบมีความเบียวบางอย่างอยู่อะไรเงี้ยก็เลยแบบว่า
เฟียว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 
แล้วก็ล้อครับว่า Born to be Born to be ด้วยอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบว่าเป็นชื่อคอนเสิร์ตว่า Born to เบียว ครับ
คอนเซปต์คอนเซปต์ยังไงบ้างคะคอนเซปต์
ครับ คอนเซปต์
ตั้งใจไว้
คอนเซปต์ก็คือ Born to เลยครับไม่ว่าอะไรหลาย ๆ อย่างก็อย่างที่ทุกคนได้ดูโชว์ไปมันก็จะมีการมีเอ่อมีการสลับเพลงไปสลับเพลงมาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็รู้สึกว่าด้วยความที่ตัวเราเป็นคนจับทางยากอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็คิดว่าอยากให้ทุกคนได้ไปปล่อยใจ joy ๆในคอนเสิร์ตแล้วก็อะไรจะเกิดขึ้นก็เกิดครับผม
เราจะได้เห็นความ dance ด้วยหรือเปล่า
เอ่อเคยคุยกับทีมแล้วครับว่าถ้าแฟนคลับอยากเห็นอะไรเขาก็คงควรได้เห็นทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
ใช่
step ได้ไหม
อะไรนะฮะ
เอา step dance
เต้นไม่ได้ครับเป็นคนไม่เคยไม่เคยไม่เคยเต้นมาก่อน
นี่ไงต้อง
ครับ
แต่แฟนๆอยากเห็นแน่
ต้องมีเออ
อ๋อเดี๋ยวฝึกให้ครับเดี๋ยวฝึกให้ระยะเวลาก็ฝึกพอดีครับก็ตอนนี้เต้นไม่ได้แต่เดี๋ยวอีกหน่อยน่าจะเต้นได้อยู่ครับ
น้องๆก็เต้นอยู่นะ
ครับ อะไรนะครับ
น้องๆก็เต้นอยู่นะ
เอ่ออีกคนนึงครับอีกคนนึงเต้นใช่
โยนไปที่โตลินเลย
เหมือนเหมือนเหมือนจะชื่อเหมือนจะชื่อณ
โยนที่โตลินเลย
ณอะไรสักอย่างอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ใช่ใช่
อ๋อโตลินเออ
ใช่ครับใช่ ใช่แต่เดี๋ยวเดี๋ยวฝึกให้ครับอยากดูอะไรเดี๋ยวฝึกให้หมดเลยครับ
ๆทีนี้เกรทต้องไม่ธรรมดาแล้วไหม
เครียดครับ
เครียด
เครียดตั้งแต่ <laughs> คือคือช่วงนี้คือเหมือนว่าคอนเสิร์ตเรามีนาใช่ไหมก็แบบช่วงนี้เราก็เริ่มเริ่มเริ่มเรียกว่าอะไรเดียเริ่มคิดเริ่มวางเริ่มวางโครงวางอะไรแล้วอะไรอย่างเงี้ยส่วนนี้ผมจะบอกเลยว่าผม
plan วางแผนกัน
spoil ไปก็ไม่ได้อะไรเพราะว่าผมก็ยังไม่ได้คิดและ confirm เหมือนกันว่าจะเอาอะไรมา
เออ
มีเล็งเล็งมีเล็งเล็ง
คิดว่าจะเริ่มจีบเมื่อไหร่
อะไรนะครับ
คิดว่าจะเริ่มจีบเมื่อไหร่
เลงเลงเริ่มจีบเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวเราต้องเราต้องดูแหละเพราะว่าดีไม่ดีเราอาจจะเป็นการเอาคนในวงการห้าสิบกว่าคนมาอยู่บนเวทีเดียวกันอะไรเงี้ยเราเอาที่เรารู้จักทั้งหมดเลย
อ๋อ
เพราะเราเพื่อนเยอะซะด้วยเรามีรุ่นพี่จำนวนมาก
ใช่ เราเราคนเรารู้จักคนทุกคนเลย ใช่เรามีรุ่นพี่เป็นจำนวนมากแล้วมีเพื่อนในวงการเป็นจำนวนมากใช่ครับแต่ก็ไม่อยู่แค่นี้แหละครับนอกวงการไม่มีเท่าไหร่
เพื่อนรักเพื่อนรักเชิญเพื่อนรักขึ้นไปด้วยไหมคะ
อ่า
ครับดีเดี๋ยวมีชิมอนแน่นอนครับมีชิมอนอะไรอย่างเงี้ยชิมอนแต่มีแน่นอนมีแน่นอนว่าเราก็ต้อง
อ่า
เราก็ต้องเอาเพื่อนเราอยู่แล้วชิมอนอย่างนี้มาร์กอย่างนี้แต่เอาขึ้นมาทำอะไรอันนี้ไม่รู้
อ่า
ใช่
เขามีความสามารถนะ
เราอาจจะเอา เราอาจจะเอาเขาขึ้นมานั่งดูเฉยๆก็ได้
เออ
คอนเสิร์ต Born to เบียว ครับคาดหวังอะไรกันล่ะครับแต่
เราทำอะไรก็ได้คอนเสิร์ตเราเราทำอะไรก็ได้
ใช่คอนเสิร์ตเราอะไรอย่างเงี้ยเราเราเบียวขั้นสุดเลยครับ
อ่า
ด้วยความเรา support น้องด้วยตลอดเนอะน้องนี่อ่ามี
ครับ ครับ
เออ
อ๋อ
อ่า
ครับก็ โอ้ยก็ก็ประกาศก้าวนะครับผมน้องน้องผมเปิดตัวเป็นศิลปินฝึกหัดกับเออค่ายบัตเตอร์แล้วนะครับผมครับครับใช่ครับใช่ก็ล่าสุดก็เพิ่งไปดูน้องมาใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องนั่งดูแหละนั่งเผื่อน้องเขาเหนื่อยน้องเขาแบบว่า
<laughs> ประกาศเก้า อ่า อ่า
ทำหลายอย่าง
เขาอยากจะขึ้นมา featuring
อะไรนะ
หรือเปล่า
อ่าไม่แน่อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับผมไม่อยากจะพูดเลยเลยเพราะว่าสุดท้ายแล้วเรา ก็ยังคิดไม่ถี่ถ้วน <laughs> เราก็ยังคิดไม่ถี่ถ้วนเลยใช่ยังไม่ตกผลึกอะไรอย่างเงี้ยใช่บางทีเออเราอาจจะพูดไปแล้วว่าเราเอาชิมอนขึ้นแน่ๆเราเอามาขึ้นแน่ๆอาจจะขึ้นไปนั่งบน stand ก็ได้อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันใช่
อ่า
ก่อนจะไปถึงคอนเสิร์ตคืออัลบั้มเต็ม
อัลบั้มของเรา
ครับ
ต้องมา
คิดว่าจะเสร็จทันคอนเสิร์ต
ทันครับทันแน่นอน
อ่าแน่นอนอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ครับทันแน่นอนเพราะว่าตอนนี้เราเริ่มแบบว่าเรื่อง
เร่ง
เรียกว่าอะไรอะโค้งสุดท้ายละโค้งสุดท้ายละเรื่องช่วงช่วงเก็บงานช่วงอะไรอย่างเงี้ยครับผมได้ฟังแน่นอนครับผม
เร่ง โค้งสุดท้ายอ่ะ
อืมอ่ะนอกจากคอนเสิร์ตแล้วเนาะอ่ะถึงปลายปีนี้ก่อน Starlympic
ครับ
เออ เป็นโกใช่ไหม
เออเป็นโกครับใช่ครับเป็นโกครับ
โค้ชเขา mention ถึงคุณเลย
ครับ
เออถั่วงอกเตรียมตัว
เออถั่วงอกยังไง
เรียกว่า เรียกว่าเป็น เป็นเอ่อ รากผักชีที่ไม่รู้จักโตนะเป็นรากผักชีที่ไม่รู้จักโตนะครับ
เออ
เมื่อก่อนเราก็เอ้ยเฮ้ยพี่พี่พี่ไอดอลผมพี่ไอดอลผมมาวันนี้ประกาศก้าวท้าแข่งกับเราซะแล้ว
เออเขาเฟี้ยวนำเราไปละ
ใช่ ผมประกาศก้าวนี้เลยนะครับ
อ่า
ไหนๆก็มีหลายหลายสื่อแล้วนะครับ สีขาวนะครับจะยิงใครจะยิงเข้าผมนะครับยิงได้เลยนะฮะแต่คนเดียวที่จะยิงไม่ผ่านมือผมแน่นอนคือโฟร์ทเท่านั้นนะครับผม
เออ
ครับผมจะเสียกี่ประตูไม่สำคัญแต่ผมไม่โดนโฟร์ทยิงแน่นอนใช่
ต้องไม่ใช่คนนี้แน่ๆอ่า
ต้องไม่ใช่คนนี้แน่นอนครับ
<laughs> โอเค
คือสกัดสุดฤทธิ์
อะไรนะ
คือสกัดสุดอะไรสุด
เรา เราจะพุ่งสุดตัวเราจะแบบ
เราโกงด้วยสิ <laughs> ไม่ได้ด้วยเล่ห์เราก็ต้องได้ด้วยกล
เราเน้นเราเน้นเวโกง
แผนเรามันแปลกๆทำไมแผนเรามันแปลก
อะไรนะ เราเราเราเน้นคอนเทนต์อยู่แล้วครับ
เออเราสายคอนเทนต์
เราสายเราสายอยู่เฉยๆคอนเทนต์ก็วิ่งเข้าหา
ก็น่ารัก อยู่เฉยๆก็น่ารัก
ใช่ก็เลย ก็เลยอะไรนะอยู่เฉยๆก็ได้ละ
รักแล้วเหรอ ไม่ได้โอนให้เขานะ
เพลงใครนะฮะโทษทีฮะเพลงใครนะฮะ
รากผักชีครับ
อ๋อแล้วผักชีอ๋อเคยฟังเคยฟังครับเคยฟังเคยฟังอยู่เคยฟังอยู่ครับก็ก็นั่นแหละครับก็เดี๋ยวผมคิดว่าถ้าโฟร์ทเป็นกองหน้าผมจะเอาเอ่อเก้าอี้มานั่งรอแล้วก็นั่งเฉยๆกินน้ำอะไรอย่างเงี้ยใช่ ครับ
ๆโอเคอ่ะฝากเลยค่ะ
ครับ
ฝากเลยครับอ่ะ
ฝาก
ครับก็ฝากโอ้ฝากทุกอย่างเลยนะครับ
ฝากทุกอย่างเลยอ่ะ
ฝากอัลบั้มนะครับ The Secret of the Universe นะครับผมก็เอ่อก่อนสิ้นปีนี้แน่นอนนะครับแล้วก็คอนเสิร์ตในปีหน้านะครับผมเอ่อนนนน Born to เบียว นะครับผมวันที่ ยี่สิบสาม มีนานะครับผมที่ Thunder Dome นะครับเมืองทองธานีครับฝากด้วยครับผมครับ
โอเคขอบคุณครับ
ครับ